จากเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไปดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดกันบ้างนะครับโดยจังหวัดภูเก็ตก็เปิดศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดภูเก็ตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำบัดผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ครับ ไปกันที่วัดเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับทางด้านของนายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดพิธีโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดภูเก็ตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วมนะครับ ทางด้านของสำนักงานคุมประพฤติก็ได้ดำเนินการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในโปรแกรมสำนักงานคุมประพฤตินะครับรวมจำนวน ห้าสิบ คนดำเนินการจัดโครงการระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคมนี้เพื่อเป็นการลดจำนวนผู้เสพและมีการบำบัดก่อนไปใช้ชีวิตในสังคมต่อไปนะครับ ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวว่าขณะนี้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันขับเคลื่อนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เสพผู้ติดได้รับการบำบัดฟื้นฟูที่ได้มาตรฐานเป็นไปในทิศทางเดียวกันนอกจากนี้ยังเป็นการลดจำนวนผู้ค้าผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วยซึ่งเป็นการสร้างให้สังคมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปครับ